ยังไงลูกบอกแม่สิยังไง บอกแม่สิ อยากได้เหรออยากโอ้อยากได้แม่หนูอยากได้ค่ะนั่นพามพามอันนั้นมันเป็นตัววาดไหมลูกไม่ใช่ตัวจริงมั้ง ตัววาดไหมตัววาดไหม <laughs> หนูอยากได้ค่ะแม่ หนูอยากได้เขาค่ะ ถึงเขาจะอยู่สูงแค่ไหนก็ตามหนูอยากได้ อยากได้มากๆอยากได้มากๆเลยดูสายตาที่อยากได้นั้นน่ะ <laughs> อ๋อ อยากได้ ขอได้ไหมคะ พี่จิ้งจกขอได้ไหมคะ ของงับเบาๆกลางตัวเท่านั้นเองค่ะ <laughs> มันไกลมากเลยลูกแล้วบ้านเรามีจิ้งจกได้ไงเนี่ย ฮะยังไงลูกยังไง โอ้ยบ้านก็รกเนาะ ยังไงยังไงเห็นไหมน้องนมเห็นไหมลูกเห็นกับเขาไหมเห็นกับเปรี้ยวไหมไม่มีใครเห็นค่ะนะจุดจุดนี้เห็นไหมน้องนมเห็นไหมลูก หนูเห็นคนเดียวค่ะแม่หนูอยากได้เขาค่ะ หนูอยากได้ <laughs> ตอนนี้นะคะจิ้งจกตัวรีบมากเลยค่ะ เอาตบเลยน้องนมตบร้องทำไมไหลเจ้าตัวน้อย จะร้องทำไมไหนล่ะจะไม่เห็นจิ้งจกนั่นไงเห็นยัง <laughs> แม่เห็นยังจ๊ะ แม่เห็นยังทีเนี้ยฮะ น้องนมเห็นยัง อ้าวแย่งกันทีเนี้ยโอ้ยอย่าให้อย่าให้ลูน่าเห็นชนะ ลูน่ากระโดดแน่นอน นั่นไงกระโดดงับไปแล้วค่ะงับจิ้งจกไปแล้วค่ะ นี่ค่ะแม่หนูได้จิ้งจกมาแล้วค่ะตัวหนึ่งเป็นตัวสามสี่ด้วยค่ะแม่ งำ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 ไม่มีใครอยากเล่นด้วยค่ะนั่น น้องเปรี้ยวบอกยิ่งอยู่สูงยิ่งอยากได้ค่ะแม่ หนูอยากได้เขาค่ะ หนูอยากแต่งงานกับเขาค่ะแม่ <laughs> ไม่ใช่ละ คือแม่นจะอร่อยไหมนี่ คือจะแม่นอร่อยไหมนี่ <laughs> คือมันแนวกลิ่นแมวปะนี่เอ้าอะไรผ่านอะไรวิ่งผ่านเมื่อกี้ <laughs> อยากได้เหรอเปรี้ยวอยากได้เหรอคะ นานๆบ้านเราจะมีจิ้งจกเนาะปกติหนูจับกินกันหมดแล้วใช่ไหมคะ หนูอยู่ไกลมากเลยนะเนี่ยหนูอยู่ไกลจากเขาแบบเป็นหมื่นลี้ลี้ค่ะหมื่นลี้ลี้หมื่นลี้ลี้อันนี้ซูมนะอ๋อซูมเจ๊ก็กลัวค่ะอย่าซูมมาก <laughs> ขนลุก เห็นได้อยู่ค่ะจิ้งจกเนาะแต่ว่าถ้าตุ๊กแกไม่ได้ค่ะแต่ถ้าจิ้งจกเห็นแบบ เห็นแบบตกใจตกใจก็จะโอเคหน่อยค่ะ มาแม่จะพาเปรี้ยวนั่น นั่น เปรี้ยวอยากได้ค่ะแม่ ทำยังไงหนูจะได้ค่ะแม่ทำยังไงหนูจะกระโดดขึ้นไปค่ะแม่ หนูทำไงหนูจะได้สูงสูงค่ะแม่ทำไงหนูจะสูงขึ้นไปค่ะแม่ ไปเลยไปเลย ไปไหม นี่น้องเปรี้ยวต้องอยู่บนนี้ไงอยู่บนโต๊ะนี้ไงอ่ะมองขึ้นไปเป็นไง อ๋อ พอไหม กินน้ำเต้าหู้แม่เลยไม่ <laughs> ล้อเล่นไม่กินลูกร้อนร้อนอยู่ ร้อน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 วาย กินน้ำเต้าหู้หรือกินจิ้งจกดี อยากได้ค่ะแม่ อยากได้พยายามไปใกล้เขานะคะนี่นี่นี่อะแม่จะต่อโต๊ะให้นี่เอาเปล่า นี่ต่อโต๊ะเปรี้ยว นี่กระโดดขึ้นโต๊ะนี้ เปรี้ยวมาเปรี้ยวมาเปรี้ยว เปรี้ยวมานี่เร็ว เปรี้ยวจะจับได้ไหมมาดูกันค่ะนี่เปรี้ยวจะทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าเชียร์ด้วยค่ะเชียร์ เอาแล้ว นะจุดโอ้โหถ้าถ้าเอาลงมาได้จริงนี่ป้าป้าป้ากระโดดกระเจิงเลยนะ ไกลมากค่ะทุกคนไกลมากค่ะนะจุดจุดนี้เปรี้ยวจะทำได้ไหม เปรี้ยวทำได้หรือเปล่า ไม่เอานะคะแม่กลัว <laughs> พอแล้วค่ะล้อเล่นค่ะล้อเล่นต้องลากน้องกำลังถามว่าเปรี้ยวเป็นอะไรค่ะเป็นอะไรคะ พี่เปรี้ยวเป็นอะไรคะพยายามค่ะทุกคนพยายามถ้าขึ้นจากตรงนั้นไม่รอดค่ะขึ้นจากตรงนี้ได้อย่างเดียวเปรี้ยวตรงนี้คือใกล้สุดแล้วนะคะ เป็นไงคะทุกคนบ้านทุกคน <laughs> น้องนมน้องนมเองไม่เอาเหรอไม่ไม่เอาจิ้งจกเหรอน้องนมเองเอาไหมจิ้งจกอ่ะ อืม อ่าขึ้นไปเลย เอาไม่ได้แม่อ้วนติดพุง ติดพุงแม่ ติดพุงไม่เท่าไหร่กลัวความสูงด้วยแม่โอ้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 ถอยถอยถอย อืมนะจุดจุดนี้น้องนมก็มองไปแล้วนะคะที่จุดเป้าหมายเดียวกันค่ะเอายังไงคะไม่เอาค่ะน้องนมบอกไม่อยากได้ค่ะแม่ หนูแก่แล้วค่ะหนูไม่อยากได้ค่ะหนูไม่อยากได้ค่ะ เอาทำไมบวมมาตรงนี้ทำไมบวมอ่ะ ฮะ หลังบวมอีกอะนะน้องนมฮะ ฮะ บวมเหมือนเป็นฝีเลย ฮะ ทำไมตรงนี้บวมให้คุณหมอดูนะเนี่ย หลังน้องนมบวมค่ะทุกคน โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> สำหรับจิ้งจกกับแมวค่ะ บ้านน้องๆพี่ๆมีใครเป็นอย่างนี้บ้างไหมคะอยากได้ค่ะถึงว่านมเปรี้ยวชอบขึ้นไปบนนี้ที่ไหนได้แล้วนมเปรี้ยวมาเอามาเอาจิ้งจกใช่ไหมลูกเออมาจิ้งจกค่ะแม่หนูชอบจิ้งจกค่ะ นี่น้องมาเอาจิ้งจกนั่นเองนะคะไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอานมเปรี้ยวมาฝากใหม่นมเปรี้ยวฉลาดมากลูกฉลาดฉลาดสุดๆเลยนะ ใครคิดถึงนมคุงมั่ง แม่อัปเดตให้แล้วนะไปดูได้นะคะบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいやって。